ค่ะ แต่คือถ้าย้อนไปดูปรากฏการณ์ เอนโซ นะคะ แล้วก็ลานีญาที่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่สุดขั้วใช่ไหมคะท่านผอคะ
อย่างน้อยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยห้าปีหรือเจ็ดปีเนาะถึงจะเกิดแบบรอบของมันทีนึงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่าเออสาม สองปีครึ่งอับโดยประมาณรอบของการเกิดเอลนีโนลานีญาเป็นกลางเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักสองปีครึ่งแต่ว่าพอปีหกเจ็ดหกแปดเนี่ยปรากฏมันมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง คือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอะไรที่แบบเหมือนไม่ไม่เคยเกิดมีความเป็น extreme นะครับฝนที่ตกก็เป็นฝนที่แบบตกเฉพาะที่ที่ตกหนักตกแรงนะตกแบบถล่มทลายอย่างเงี้ยครับนะครับคือฝนมันไม่ได้ตกต่อเนื่องนะตกตกจุดๆนะครับอันนี้ก็คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปก็จะมีบางจุดบางพื้นที่อย่างน่านหรือไม่กระทั่งเมื่อวานเองเนี่ยที่เราเจอที่ทางมหาสารคามขอนแก่นนะฝนตกทีเดียวน้ำท่วมเลยนะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะท่วมหนักขนาดนั้นนะเนาะก็เป็นผลอย่างหนึ่งที่ว่าตกเฉพาะที่เฉพาะจุดเนี่ยรุนแรง
ค่ะ
ถ้าบริหารจัดการน้ำหรือน้ำเข้าทุ่งได้ได้ครบถ้วนเนี่ยผมว่ามันก็
ค่ะ
ก็น่าจะพอพอบรรเทาในเรื่องของน้ำที่จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่กทมหรือปริมณฑลของเราได้นะครับปีนี้ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ครับในเรื่องของน้ำท่วมน้ำหลากเนาะแต่ว่าจะเป็นห่วงก็เฉพาะเรื่องปริมาณฝนท้ายปีเท่านั้นเองที่อาจจะมาผิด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 เวลาไปหน่อยเท่านั้นนะครับ
ถ้าพูดถึงปรากฏการณ์ลานีญานะคะ ที่ดูเหมือนว่าจะยังมีอิทธิพลอยู่นะคะ ที่ท่านผอ.บอกว่าอาจจะทำให้เกิดความชื้นนะคะ น้ำทะเลเย็นขึ้น การก่อตัวของพายุจะมากขึ้น แล้วก็แรงขึ้นนะคะ มีความเสี่ยงที่จะทำให้เราต้องเผชิญพายุใหญ่อีกหรือเปล่าคะ หลังจากรากาซาเนี่ยค่ะ
เอ่ออาจจะต้องมาประเมินเป็นลูกๆไปเนาะเพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยจะสังเกตได้ว่าช่วงหลังๆถึงแม้ความถี่ของพายุมันจะน้อยลงไปนะครับแต่ทุกลูกที่มาเนี่ยส่วนใหญ่จะพัฒนาเป็นไต้ฝุ่นทั้งหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังคงต้องเรียกว่ายังยังคงจะต้องติดตามสถานการณ์แบบลูกนี้ครับ อย่างรากาซาเนี่ย ก็เราก็มองเห็นแล้วว่ามันมันมันค่อนข้างจะใหญ่เนาะกินเป็นเป็นพายุลูกใหญ่ทีเดียวนะครับ แต่ว่าแต่ว่าลูกต่อไปก็คงจะต้องมาดูว่าสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมมันอาจจะเอื้อไหม สมมุติว่าถ้าเกิดเรื่องความชื้นเข้ามาเลี้ยงดีนะครับ ยังมีเรื่อยๆก็อาจจะใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเข้ามาแล้วปรากฏว่าเอ่อพอพอเข้าสู่ทางด้านทะเลจีนใต้แล้วเกิดมีลมลมแห้งหรือลมเย็นจากทางด้านประเทศจีนเข้ามาเสริมเรื่อยๆ พวกนี้ก็จะไม่ค่อยโตนะครับ เพราะฉะนั้นพายุก็จะฝ่อไปก็คือว่าจะอ่อนกำลังลงไปก่อนที่มันจะเคลื่อนตัวเข้าสู่บ้านเรานะครับ อันนี้อาจจะต้องประเมินเป็นลูกๆไปครับ อาจจะไม่ยังแต่ว่ายังยังต้องต้องยังยังมีอีกนะครับ ยังมีอยู่เรื่อยๆอยู่ครับในขณะนี้ครับ
ค่ะ แต่คือถ้าย้อนไปดูปรากฏการณ์ เอนโซ นะคะ แล้วก็ลานีญาที่ดูเหมือนว่าอาจจะไม่เป็นไปตามที่คาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้เนี่ย ก็เป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่สุดขั้วใช่ไหมคะท่านผอคะ
ครับถูกต้องครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคือเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างชัดเจนเนาะสองปีที่ผ่านมาเนี่ย เรามีอะไรที่แบบเหมือนไม่ไม่เคยเกิดมีความเป็น extreme นะครับ ฝนที่ตกก็เป็นฝนที่แบบตกเฉพาะที่ที่ตกหนักตกแรงนะตกแบบถล่มทลายอย่างเงี้ยครับ ซึ่งทำให้สภาวะฝนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเฉพาะที่เฉพาะจุดเนี่ยรุนแรงนะครับ แต่ว่าความยาวนานมันอาจจะแตกต่างไปนะครับ คือฝนมันไม่ได้ตกต่อเนื่องนะตกตกหยุดหยุดนะครับ อันนี้ก็คือพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป ซึ่งถ้าเราสังเกตง่ายๆว่าปีสองปีก็คือปีหกเจ็ดกับปีหกแปดเนี่ย ปีเดียวกันนะครับ มีทั้งเอนิเอเอนิโนเป็นกลาง เป็นลานิญาแล้วก็มาเป็นกลาง เป็นลานิญาเป็นเอนิโนซึ่งอันนี้มันไม่ค่อยเกิดบ่อยๆนะ จริงๆพฤติกรรมเขาจะต้องมีการสะสมพลังงานไว้ อย่างน้อยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยห้าปีหรือเจ็ดปีเนาะถึงจะเกิดแบบรอบของมันทีนึงแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยปรากฏว่าเออสามสองปีครึ่งอับโดยประมาณสองปีครึ่งสิบปีย้อนหลังถ้าเราไปดูนะรอบของการเกิดเอนิโนลานิญาเป็นกลางเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักสองปีครึ่งแต่ว่าพอปีหกเจ็ดหกแปดเนี่ยปรากฏมันมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงนะอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ที่เรามองว่าตัวเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยมันมีผลต่อระบบใหญ่ของสภาพอากาศเพราะฉะนั้นฝนบ้านเราเนี่ยบางครั้งดูเหมือนถ้าถ้าถ้าตกปกติเนี่ยกันยาตุลาเนี่ยฝนจะตกชุก นะตกต่อเนื่องไม่ลืมหูลืมตาอะไรเงี้ยตกทุกวันจนกระทั่งว่าไม่มีแสงแดดเลยก็มีนะครับอันนี้พี่พฤติกรรมแต่ว่าปีนี้เนี่ยบางทีตกมาเอาค่าปกติต่ำกว่าค่าปกติอีกนะครับซึ่งมักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นในช่วงที่เดือนเขาเรียกว่าเดือนที่เป็นฝนตกชุกตกหนาแน่นนะครับแต่ว่าปีนี้ก็เปลี่ยนไปอีก แต่อาจจะไปตกชุกเดือนตุลาคมไหมอันนี้เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าเดือนตุลาคมเนี่ยเขายังให้ค่าสูงกว่าค่าปกติอยู่นะครับแล้วก็เดือนพฤศจิกายนเนี่ยถึงแม้จะสูงกว่าค่าปกติแต่ว่าปริมาณฝนในช่วงเดือนพฤศจิกายนมันมันน้อยอยู่แล้วล่ะนะครับเพราะอิทธิพลลมหนาวเนี่ยจะมีผลมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คือ สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ
แล้วสถานการณ์ฝนนะคะ ที่ปีที่ผ่านมาเราก็เจอกับภาวะที่เป็นระเบิดฝน ฝนตกหนักเฉพาะที่นะคะ หรือว่า Rain Bomb สำหรับปีนี้เราเจอบ้างแล้วหรือยังคะท่านผอคะ แล้วมันมีความเสี่ยงจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
จริงๆเราเจอมาตั้งแต่ต้นปีเนาะอย่างเช่นแถวภูเก็ตนะแล้วก็จะมีบางจุดบางพื้นที่อย่างน่าน หรือไม่กระทั่งเมื่อวานเองเนี่ยที่เราเจอที่ทางมหาสารคามขอนแก่น นะฝนตกทีเดียวน้ำท่วมเลยนะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะท่วมหนักขนาดนั้นนะเนาะก็เป็นผลอย่างหนึ่งที่ว่าตกเฉพาะที่เฉพาะจุดเนี่ยรุนแรงนะครับเราก็ยังเจออยู่ครับเพราะว่าเรื่องของการยกตัวก่อตัวในช่วงฤดูฝนเนี่ยมันยังยังเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะว่าความชื้นเขาดีเมื่อไหร่ก็ตามที่องค์ประกอบมันพร้อมนะครับลมหรือมีการยกตัวก่อตัวได้ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความรุนแรงอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นสภาวะอากาศสุดขั้วนะครับเออลืมอีกอันหนึ่งก็คือเอ่อที่การคาดการณ์เนาะที่เราที่เราสังเกตได้ง่ายเอ่อจากพายุสามลูกที่เราเห็นนะครับตั้งแต่วิภาเนาะที่เราสังเกตนะครับวิภาคาจิกิแล้วก็หนองฟ้าที่เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยถ้าเรามองดูเรื่องของนัยสำคัญของเรื่องของ Extreme เนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างจะเขาจะให้จะให้ความสำคัญเรื่องของสภาพอากาศสุดขั้วมากๆนะครับโดยเฉพาะศูนย์พยากรณ์อากาศยุโรปเนี่ยเราจะมีนัยยะที่สำคัญเห็นชัดเจนว่าเอ่อเพราะช่วงที่พายุเข้ามาเนี่ยจะมีฝนขนาดไหนนะครับมี Extreme ขนาดไหนแต่คราวนี้เนี่ยนะครับพายุพายุลูกนี้ถึงแม้จะใหญ่ นะครับแต่ปรากฏว่าค่า อี เอฟ ไอ หรือค่า Extreme Forecast Index หรือค่าอื่นๆเนี่ยไม่ได้ให้เลยนั่นเราก็เลยมั่นใจว่าเออมันไม่น่าจะเข้ามาบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะอ่อนกำลังลงอย่างที่ที่ได้เรียนเมื่อเมื่อข้าง
อืม ค่ะท่านผอ.ค่ะ
ต้นนะครับว่าเราก็เลยได้มีการประกาศความคลายกังวลของพี่น้องประชาชน
ค่ะ แต่ว่าคือช่วงหลังจากนี้นะคะ
ครับ
ที่เรายังคงต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่นะคะ ไปจนถึงกระทั่งช่วงกลางเดือนตุลาคมนะคะ ความกังวลใจอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็คือสภาวะที่อาจจะเกิดน้ำท่วมที่เป็นน้ำท่วมใหญ่นะคะ คือตอนนี้เนี่ยบางจุดของไทยก็ท่วมแล้วนะคะ แต่ว่าความเสี่ยงที่จะท่วมใหญ่ขนาดที่เราเจอน้ำท่วมในช่วงของอย่างปี
ครับ
ห้าสี่ นะคะ ที่กินทั้งพื้นที่วงกว้าง แล้วก็ท่วมรุนแรงด้วยเนี่ยนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ เมื่อวิเคราะห์จากสถานการณ์น้ำในทุกๆมิติตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเรามองตั้งแต่เรื่องปริมาณน้ำฝนเนาะและปริมาณน้ำท่าแล้วก็มาปิดท้ายด้วยน้ำทะเลหนุนเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยกังวลสักเท่าไหร่เนาะปีหกแปดปีนี้ก็ถือว่ามันเป็นช่วงปลายปลายฤดูแล้วด้วยซ้ำนะครับซึ่งถ้าเราดูปริมาณฝนเองก็ดูแล้วจะไม่ได้ไม่ได้มาเพิ่มมากนักนะครับอาจจะมามาตกหนักบ้างเป็นบางช่วงบางเวลา นะครับอันนี้ก็คือเรื่องของปริมาณฝนจากนี้ไปนะครับถึงแม้เดือนตุลาคมเนี่ยจะดูแล้วคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนสูงกว่าค่าปกตินะครับแต่ว่าฝนที่ตกมาเนี่ยก็จะตกมามาเรียกว่าท้ายเขื่อนเนาะเป็นเรียกว่าทางภาคกลางตอนล่างบ้างภาคตอนออกบ้าง แล้วก็ในกรุงเทพมหานครซึ่งก็น่าจะพอรับมือไหวอยู่นะครับส่วนในเรื่องของปริมาณน้ำท่านะตั้งแต่ต้นปีมาถึงว่าภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับอาจจะมีปริมาณที่เรียกว่า ฝนค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าพอช่วงกลางฤดูก็ลดลงไปบ้างซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็ต้องดูที่ระดับน้ำเจ้าพระยาเนี่ยแหละครับเป็นหลักซึ่งถ้าอยู่ในระดับที่ สองพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในขณะที่ระบายนะครับ เอ่อก็เรียกว่ายังยังพอไหวอยู่นะครับเพราะว่าปีห้าสี่เนี่ย ตั้งแต่ต้นปีมาฝนตกต่อเนื่องซึ่งแตกต่างจากปีนี้เนาะปีนี้เนี่ยจะเห็นว่า ต้นปีดีนะครับแต่ว่าช่วงกลางมิถุนากรกฎามาถึงกระทั่งสิงหากันยาเนี่ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับคือฝนตกอยู่แต่ว่าปริมาณไม่ค่อยมากแต่ว่าถ้าต่างจากปีห้าสี่ก็คือตกต่อเนื่องแต่มีนาเมษามาเรื่อยตกไม่หยุดนะฮะตกปริมาณฝนตอนนั้นเราก็เลยรับน้ำไว้ค่อนข้างจะเต็มนะครับแต่ว่าปีนี้จากนี้ไปเนี่ยยังมองว่าปริมาณน้ำฝนที่จะมาเติมทั้งในภาคเหนือภาคกลางเองก็จะไม่ได้ไม่ได้มากนักนะครับเพราะอาจจะอาจจะอยู่ในโหมดของการกักเก็บน้ำนะเพราะว่าพี่มองว่าถ้าเกิดเราปล่อยมาจนกระทั่งไม่เหลือเนี่ยอาจจะต่ำกว่าค่าที่เราคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะจะมองว่าลักษณะการถ้าถ้าดูจากปีห้าสี่หรือปีหกห้าที่หนักสุดๆเนี่ย เอ่อก็ยัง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 อยู่ต่างกันอยู่พอสมควรนะถ้าดูปริมาณฝนนะครับปีนี้ยังคงสูงกว่าค่าปกติอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับซึ่งปีห้าสี่เนี่ยอยู่ที่สิบเจ็ดเนาะ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ปีหกห้าเนี่ยยี่สิบสี่นะครับซึ่งมากกว่าก็ยังห่างอยู่ครับครับ
ค่ะ ค่ะดังนั้นก็คือว่า
ก็มีโทรศัพท์เข้ามา
ถ้าวิเคราะห์ด้วยสถานการณ์ แล้วก็คือเครื่องชี้ทุก ๆ มิติเนี่ย ยัง ยังห่างไกลใช่ไหมคะ จาก วิกฤตในปี
ยังยังยังไกลอยู่ครับนะยังยังพอจะสบายใจได้ระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ากรุงเทพมหานครก็ปริมาณฝนตอนนี้ก็ยังต่ำกว่าค่าปกติจากจากสถานีของกรมนะของกรมอุตุที่วัดอยู่ในขณะนี้นะครับยกเว้นอย่างเดียวครับคือกรณีที่มันมีฝน
ห้า
จากพายุนะครับที่อาจจะเคลื่อนผ่านเข้ามาได้แต่ว่าแนวโน้มมันก็ไม่ไม่ได้มากนักนะครับเพราะฉะนั้นฝนก็จะเหลืออยู่ไม่ไม่ได้มากในบริเวณพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่มาตอนนี้ก็ถ้าบริหารจัดการน้ำหรือน้ำเข้าทุ่งได้ได้ครบถ้วนเนี่ยผมว่ามันก็
ค่ะ
ก็น่าจะพอพอบรรเทาในเรื่องของน้ำที่จะเข้ามาในบริเวณพื้นที่กทมหรือ ปริมณฑลของเราได้นะครับปีนี้ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ครับในเรื่องของน้ำท่วมน้ำหลากเนาะแต่ว่าจะเป็นห่วงก็เฉพาะเรื่องปริมาณฝนท้ายปีเท่านั้นเองที่อาจจะมาผิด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 เวลาไปหน่อยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ แล้วระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงนะคะ หรือว่าระดับน้ำในเขื่อนเนี่ย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านผอคะ
เอ่อถ้าเป็นระดับน้ำในเขื่อนเนี่ยในขณะนี้ก็ยังหลายเขื่อนเนาะอย่างภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ยก็เรียกว่าปริ่มๆแล้วล่ะนะอย่างเขื่อนเอ่อภูมิพลเนี่ยเขื่อนใหญ่เนาะก็เกือบจะแปดสิบเนาะแต่แต่เจ็ดสิบแปด แปดสิบแล้วล่ะนะครับแล้วก็เขื่อนสิริกิติ์นี่ก็แปดสิบสาม แปดสิบห้าในระดับนี้อยู่ซึ่งก็เรียกว่าจะเกือบจะใกล้ลูเคิร์ฟไปละนะใกล้เอ่อ ก็เรียกว่าอยู่ในระดับที่สูงนะครับปริมาณต่อจากนี้ไปถ้าเกิดไม่มีฝนมาเติมนะก็ค่อยๆพร่องเนี่ยก็อาจจะไม่มามามาเพิ่มท้ายเขื่อนในเจ้าพระยาเท่าไหร่นะครับในเขื่อนเจ้าพระยาเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการบริหารในตอนบนนะส่วนตอนล่างก็คืออย่างอย่างสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยานะครับซึ่งก็เป็น
ค่ะ
เรื่องของน้ำที่มาจากการระบายของเขื่อนเจ้าพระยาเนาะระดับน้ำมันก็จะสูงทุกๆปีแหละเพียงแต่ว่าปีนี้ก็อาจจะมีบ้างในบางช่วงที่ถ้าปล่อยเกิน สองพันห้าร้อย นะครับอันนี้เป็นปัญหาอยู่พอสมควรเนาะแต่ถ้าปล่อยอยู่ในระดับ สองพัน ถึง สองพันสองร้อย ก็ก็น่าจะพอไปไปได้อยู่นะครับในช่วงท้ายๆของเดือนกันยาตุลานี้นะครับส่วนน้ำทะเลหนุนเนี่ยพี่ก็มองว่ามันยังยังยังระบายได้อยู่นะครับอาจจะ มีกิจกรรมเรื่องของการใช้เรือผลักดันน้ำออกไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ใช้ค่อนข้างจะได้ผลทีเดียวนะครับอาจจะเป็นช่วงท้ายๆของช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาครับ
โอเคค่ะ งั้นดูโดยรวมแล้วก็
ครับ
ยังสบายใจได้นะคะ แต่ว่าคือแน่นอนค่ะว่าก็เฝ้าติดตามเส้นทางของพายุลูกต่อ
ก็
ๆ ไป แล้วก็ยังคงต้อง
เอ่อ
อ่า ไม่ประมาทใช่ไหมคะท่านผอคะ
เพื่อความไม่ประมาทเนาะด้วยสถานการณ์ที่เรามองอย่างนี้แหละครับบางทีเราบอกเออ เอ่อบางบางทีมันอาจจะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างอย่างฉับพลันเหมือนกันเนาะเอ่อบางทีเราก็ต้องติดตามข่าวการคาดการณ์การพยากรณ์อย่างใกล้ชิดนะครับฝากนิดนึงได้ไหมครับเรื่องของข่าวตอนนี้คือเอ่อเป็นห่วงเรื่องของความแพนิคของความตื่นตระหนกของบ้านเราเนาะซึ่งซึ่งอันนี้เป็นห่วงมากๆนะครับเพราะว่าหลายคนเจอตั้งแต่เรื่องของน้ำท่วมเนาะพอเห็นเรื่องของพายุใหญ่ๆเนี่ยบางคนก็มีความวิตกกังวลนะครับว่าจะซ้ำรอยอีกไหมอย่างเช่นพี่น้องที่อยู่ทางแถวจังหวัดภาคเหนือนะภาคอีสานนะครับหรือแม้กระทั่งในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครเองก็เป็นกังวลนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยว่า เข้าข้อมูลข่าวสารจริงๆของกรมเราเนี่ยก็พยายามจะ เป็นข้อมูลทางราชการเนาะอย่างไรก็คือเป็นความน่าเชื่อถือนะครับอย่างน้อยก็คือให้ให้สื่อสารกันด้วยข้อมูลที่เป็น ข้อมูลทางทางราชการดีกว่าเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางทีคำบางครั้งที่เป็นโซเชียลที่มากระพือข่าวเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ทุกคนตื่นตระหนกแล้วบางทีมันไม่มีสมาธิเนาะบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดความกังวลในสังคมได้เพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามนะครับข้อมูลจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็จะมีเรื่องของการรายงานข้อมูลเหล่านี้นะครับซึ่งเราคงไม่ได้เฉพาะวิเคราะห์จากแบบจำลองอย่างเดียวนะครับเราวิเคราะห์จากข้อมูล หลากหลายแบบจำลองรวมทั้งข้อมูลที่เกิดจากการตรวจวัดนะครับข้อมูลที่มีการสังเคราะห์ข้อมูลจากผลการตรวจทั้งหมดนะครับเรามาแล้วก็ค่อยเผยแพร่อาจจะช้านิดนึงนะครับอาจจะไม่ทันใจโซเชียลนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าเป็นข้อมูลที่เราได้วิเคราะห์เจาะกันมาแล้วนะครับว่าวิเคราะห์ได้เชิงที่ว่ามั่นใจละนะครับนั้นที่เราก็จะมีการเผยแพร่นะครับอันนี้ก็เรียนในในให้ให้ทราบประมาณนี้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านผอ.สมควรมากๆนะคะ ก็ติดตามข่าวทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยานั้นค่อนข้างจะ เอ่อ แน่นอนนะคะ แล้วก็ถูกต้องมากที่สุดนะคะ ถ้ามีความคืบหน้าก็คงได้เรียนเชิญท่านผอ.มาให้ข้อมูลกับพวกเราอีกนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีเลยครับครับ
สวัส
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ